สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างไก่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปแกะกล่องนะครับตัวนี้เป็น iPhone 13Promax นะครับกับอาการยอดฮิตจอขาวจอเขียวนะครับที่ชอบเป็นกันเยอะมากๆนะครับอันนี้นะครับลูกค้านะครับแจ้งเบื้องต้นมาแล้วนะครับว่าลองส่งช่างแถวบ้านทดลองแล้วนะครับลองบายพาสจอแล้วหน้าจอนะครับก็ยังไม่ติดขึ้นมาก็เลยลองส่งมาให้ทางผมเนี่ยทำการลองตรวจเช็คพอที่จะซ่อมตัวจอเดิมได้ไหมนะครับลูกค้าก็สอบถามเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามานะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกค้าส่งมานะครับผ่านขนส่งแฟลชนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะแกะเครื่องเช็คไปพร้อมกันเลยเพราะว่าลูกค้าบอกว่าผ่านการทำมาแล้วนะครับคือตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเราจะซ่อมผ่านหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับเพราะว่าเครื่องที่ผ่านการซ่อมมาแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์ผ่านมันก็จะลดลงนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้านะครับสามารถหรือว่าหาที่ซ่อมที่ไหนไม่ได้นะครับลองส่งเข้ามาให้เราตรวจสอบหรือว่าทดลองซ่อมได้เลยนะครับไม่ผ่านไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับแต่ถ้าอาการนี้นะครับถ้าไม่ผ่านการซ่อมมาเลยนะครับเครื่องเดิมๆมาเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าอัตราโอกาสผ่านเนี่ย 80-90% ขึ้นไปแน่นอนถ้าจอไม่เคยโดนน้ำมานะครับโอเคอันนี้เครื่องก็ติดอยู่นะครับนี่นะครับอาการจะประมาณนี้เพราะว่าเป็นเยอะ 13 Pro 13 Pro Max นะครับจอขาวจอเขียวจอส้มออกเขียวๆส้มๆเหลืองๆอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเกิดปัญหาจากตัวแพรจอเนี่ยคือขั้นตอนการผลิตเนี่ยมันอาจจะเจอปัญหานิดหน่อยนะครับก็คือมันไม่ชัวร์แต่มันมีวิธีแก้เบื้องต้นด้วยที่เราแบบไม่ต้องเปลี่ยนตัวจอใหม่ก็คือเป็นการบายพาสลายวงจรนะครับให้ระบบไฟของจอเนี่ยกลับมาทำงานตามปกติจอก็จะกลับมาใช้งานได้ลูกค้าก็จะประหยัดค่าซ่อมไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าจอแท้ปัจจุบันของ 13 Pro Max นะครับณวันนี้นะครับเดือนพฤศจิกา 2567 ราคาน่าจะอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 14,000 ประมาณนี้อันนี้คือราคาจอแท้ทั้งบานนะครับโอเคอันนี้ก็ลูกค้าแจ้งมาเบื้องต้นนะครับบอกว่าเอาไปให้ร้านแถวบ้านซ่อมแล้วนะครับไม่ผ่านนะครับก็เลยค้นข้อมูลมาเจอทางเพจนะครับที่ผมเคยลงคลิปไว้ว่าเคยมีงานแก้จากที่อื่นเนี่ยเอามาให้เราทำก็เราทำผ่านไปนะครับลูกค้าก็เลยติดต่อเข้ามาแล้วก็ส่งเข้ามานะครับให้ทางผมเนี่ยทดลองซ่อมดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะแกะจอออกมาเลยปกติวิธีแกะเนี่ยเราต้องใช้ตัวดึงจอนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ลูกค้าบอกมาชัดเจนนะครับว่าลูกค้าเนี่ยเคยเอาไปซ่อมมาแล้วเท่ากับว่าเครื่องเนี่ยเคยแกะแล้วฉะนั้นมันก็จะแกะง่ายกว่าปกติแน่นอนนะครับงัดเราออกเลยนะครับพอถ้าเครื่องไม่เคยแกะเนี่ยจะงัดแบบนี้ไม่ได้นะครับมันจะยากเราต้องใช้เครื่องแกะซึ่งเครื่องแกะผมเนี่ยมีนะจะอยู่ด้านหลังแต่อันนี้ลูกค้าแจ้งมาอยู่แล้วนะครับว่าเครื่องเนี่ยเคยทำการแกะมาแล้วนะครับฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวดึงจอนะครับอ๋อนี่นะครับถ้ามองเห็นเนี่ยมันจะมีตำแหน่งที่ตัวจอเนี่ยมีการทดลองเชื่อมต่อหรือว่าขูดลายวงจรนะครับมาแล้วโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ทำการซ่อมเราไปตาม step นะครับก็คืออันนี้ผมจะยังไม่ได้แกะจอออกนะเพราะว่าผมจะวัดไฟนะครับวัดไฟที่ตำแหน่งของตัวจอนะครับว่าค่าไฟเนี่ยมันออกปกติไหมแต่ว่าเดี๋ยวส่องดูก่อนนะครับเพราะว่ามันมีร่องรอยการขูดมาแล้ว กลัวลายวงจรมันจะเละไปเลยนะครับตัวนี้นะครับลายวงจรขูดมาทะลุไปหลายชั้นเลยนะครับผมจะถ่ายรูปแนบไว้ให้ดูนะครับเพราะว่ามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมแนบรูปให้ดูนะครับเพราะว่านี้เขาซ่อมมาแบบค่อนข้างที่จะเละเลยอ่ะโอเคทีนี้มันต่อนะครับตอนนี้คือผมจะปกติเนี่ยเราจะยังไม่แกะจอออกนะครับเพราะว่าจะต้องให้ไฟเนี่ยไปเลี้ยงจอแล้วเราก็จะวัดตามขาตำแหน่งของไฟจอนะครับว่าลายไหนมีปัญหานะครับเราก็จะทำการแก้ไขในลายนั้นๆแต่ว่าตัวนี้มันไม่สามารถวัดได้เพราะว่าลายเนี่ยเขาขูดมาแบบ layer นะครับมันขาดไปน่าจะประมาณเบื้องต้นที่ผมดูนะประมาณ2ชั้นนะครับฉะนั้นตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องแกะเอาตัวหน้าจอออกมานะครับจริงๆอาการนี้นะครับถามว่ายากไหมมันก็ไม่ได้ยากนะครับการบายพาสถ้าเกิดว่าเจอช่างที่นะครับวัดตำแหน่งไฟนะครับหรือว่ามีอุปกรณ์ที่มันพร้อมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างเล็กมากๆนะครับบางทีไม่มีกล้องในการส่องหรือว่ากล้องเนี่ยซูมได้ไม่เยอะนะครับขูดด้วยแบบไม่ได้ส่องกล้องมองนะครับมันจะทะลุ layer ลงไปเลยนะครับทีนี้ลูกค้าบางทีลูกค้าก็บอกว่าโอ้ช่างทำดูง่ายจังเลยนะครับต่อลวดบางที1เส้นนะครับก็ใช้งานได้แล้วจริงๆบอกว่ามันไม่บางอันนะครับถ้าเครื่องมือไม่พร้อมหรือว่าประสบการณ์ไม่ถึงนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับเละแบบนี้มาเลยแทนที่มันจะจบโดยการซ่อมง่ายๆนะครับซ่อมง่ายๆแป๊บเดียวผ่านใช้งานได้เลยก็กลายเป็นงานที่มันจะต้องแบบมาวัดดวงกันแล้วแบบนี้นะครับเพราะว่าลายมันขาดไปเยอะนะครับอันนี้แบบทำมาเยอะประมาณนึงเลยนะครับอันนี้คือจอนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราไม่พาดพิงนะครับก็แค่แนะนำเพราะบางทีลูกค้าเนี่ยจะถามอาการนี้มาบอกว่าโอ้ดูใน YouTube มาเนี่ยต่อลวดเส้นเดียวเองทำไมแพงจังเลยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือสาเหตุเพราะถ้าเจองานที่ทำไม่ผ่านเนี่ยงานจากงานง่ายนะครับอันนี้กลายเป็นงานยากทันทีแล้วก็เปอร์เซ็นต์ผ่านน้อยด้วยนะครับเพราะถ้าไม่ผ่านขึ้นมาเท่ากับว่าจอบานเนี้ยใช้งานไม่ได้ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนยกบานนะครับจอแท้เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะวันนี้ราคาเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 14,000 นะครับในราคาณเดือนพฤศจิกายนนะปี 2567 นะครับเดี๋ยวผมกำหนดวันที่ไว้เพราะบางทีเดี๋ยวลูกค้านะครับปี 2 ปีมาดูราคาวันนี้จะบอกว่าโอ้ราคาจอแพงจังเลยนะครับเอาเป็นราคาณวันนี้ที่ผมเช็คนะที่ผมทราบคร่าวๆก็คือเดือนพฤศจิกาปี 2567 จะอยู่ประมาณ 12,000 ถึง 14,000 บาทนะครับกรณีจอแท้นะจอแบบจอเทียบจออย่างอื่นอันนี้เราไม่นับนะครับเพราะว่ามันมีหลายเกรดอ่ะก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดก่อน งานหนักเลยครับเสียดายจอมากจริงๆอาการนี้มันจบด้วยการบายพาสเนี่ยแทบจะ 8-90% นะครับแต่อันนี้ขูดมาแบบจริงๆไม่ได้โจมตีใครหรือว่าช่างก่อนหน้านะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของความชำนาญกับการเคยทำครับอาการนี้นะเพราะว่ามันขูดไปแบบนี้มันเสียหายเพิ่มนะครับโอกาสผ่านมันก็น้อยลงนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวผมจะต้องเก็บตะกั่วที่เขาทำการเชื่อมแล้วมันแบบขามันลอยมานะครับมันนูนแบบทำให้เราเนี่ยเช็คหรือว่าตรวจสอบลายเนี่ยลำบากนะครับ เราก็จะใช้ลวดซับนะครับดูดตะกั่วที่เขาเชื่อมนะครับหรือแต้มมาเนี่ยออกให้หมดเลยเราจะได้เห็นลายวงจรชัดๆนะครับว่าตำแหน่งไหนมันขาดไป โอเค ตอนนี้เราก็เปิดนะครับ ขูดเปิดตัวลายวงจรนะครับ เราจะได้มองเห็นว่าตำแหน่งไหนที่มันขาดหายไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเชื่อมกลับเข้ามา เดี๋ยวผมจะแนบรูปให้ดูนะครับว่ามันหลังจากเปิดตัวลายวงจรนะครับ มันจะเป็นแบบไหนนะครับ เพื่อนๆจะได้มองเห็นภาพ คืออันนี้นะครับไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะลูกค้า เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กมากๆนะครับ โอเค หลังจากขูดนะครับ ขูดเปิดตัวลายวงจรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้กาวซ่อมบอร์ดนะครับ ปิดตำแหน่งตัวลายวงจรที่มันอยู่ข้างๆกัน แต่ว่ามันไม่ได้เสียหายนะครับ เพื่อเวลาเราเชื่อมเนี่ยมันจะได้ตำแหน่งเนี่ยมันจะได้ไม่ไปสัมผัสกันนะครับ ก็คือลายไหนที่เรามองว่ามันแบบทำงานอยู่สมบูรณ์นะครับ หรือว่าไม่ขาดเสียหายเนี่ยเราจะใช้น้ำยาเนี่ยปิดไปเลยเพราะถ้าเราไม่ปิดไปก่อนนะเวลาเราเชื่อมนะครับ ซึ่งมันเล็กมากๆเนี่ยมันอาจจะไหลไปโดนกันหรือสะกิดกันอยู่นิดนึงเนี่ยทำให้ลายวงจรเนี่ยมันเกิดการช็อตกันนะครับ อาจจะทำให้เราหลงทาง ฉะนั้นลายไหนที่มันสมบูรณ์แต่ว่ามันโดนขูดติดขึ้นมาด้วยเนี่ยหรือว่าฉลับไปโดนเนี่ยเราก็ปิดไปเลยครับเอาน้ำยาเคลือบไปเลย ทีนี้เราก็จะมาขูดตำแหน่งนะครับของลายวงจรนะครับที่เราจะทำการเชื่อมเดี๋ยวผมจะเคลือบทั้งหมดเลยดีกว่า เพราะว่ามันเล็กมากๆนะครับ เคลือบทั้งหมดแล้วเราค่อยมาขูดเปิดลายที่เราจะเชื่อมนะครับเดี๋ยวปล่อยกาว UV นะครับ เพราะว่านี้เป็นเขาเรียกว่าน้ำยาซ่อมบอร์ดนะครับ พูดง่ายๆก็คือจะเป็นกาว UV นะครับ แต้มลงไปแล้วก็ใช้ไฟ UV นะครับ ส่องเข้าไปประมาณจริงๆสัก 2-3 วิก็แข็งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาให้มันแบบแข็งๆไปเลย ทีนี้ขนาดลวดที่เราจะใช้นะครับ ใช้เชื่อมผมจะใช้ขนาดแบบ 0.02 นะครับ ขนาดเล็กเลย ซึ่งมันจะมีหลายเบอร์นะ เป็นลวดแบบปกติก็จะเป็นไซส์ใหญ่ก็จะประมาณเขาเรียกอะไร1มิลลิเมตร1 mm 1 0 mm แล้วก็จะมี 0.5 0.8 0.6 0.4 0.2 อันนี้มันเล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ที่ 0.2 พอเคลือบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะขูดลายที่เราจะทำการเชื่อมนะครับ พอขูดเสร็จนะครับ เราก็จะใช้ตะกั่วนะครับ แต้มลงไปที่ลายนะครับ เพื่อให้เป็นตะกั่วเนี่ยเอาไว้หล่อหรือว่ามันจะได้เชื่อมติดกับลวดได้ง่ายๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมแค่ต่อลายวงจรนะครับ เดิมเนี่ยกลับเข้ามาให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะดูว่าสีของหน้าจอเนี่ยมันเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ก็คือยังไม่ได้ซ่อมแซมตัวที่เป็นแบบลายวงจรที่มันมีปัญหานะครับ แต่ว่าอันนี้คือแค่ต่อจุดที่เขาทำขาดมานะครับ ให้กลับมาสมบูรณ์ก่อน แล้วเราก็จะดูว่าตรงที่เราต่อไปเนี่ยตำแหน่งมันสีมันเปลี่ยนไหม ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อเลย เพราะว่าถ้ามันสีไม่เปลี่ยนเนี่ยความเป็นไปได้ที่วงจรที่เราต่อที่เขาทำขาดเนี่ยมันอาจจะยังมีขาดหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ถ้ามันเปลี่ยนปกติถ้าเจอเป็นขาวเลยนะครับ หน้าจอมันเนี่ยก็คือเราไปแก้ไขหรือว่าบายพาสจอเนี่ยจออาจจะกลับมาทำงานเลยเดี๋ยวผมดูลายวงจรจอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับนะครับ ตอนนี้เราก็ซ่อมแซมลายวงจรนะครับ ที่เขาขูดขาดมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต่อ ลวดที่ใช้บายพาสวงจรจอนะครับที่ลายที่มันมีปัญหานะครับทีนี้ลวดที่ใช้บายพาสลายวงจรเนี่ยเราก็จะใช้ลวดที่มันเป็นเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับมันจะได้แบบแข็งแรงนะครับเพราะว่าจุดที่มันขาดเนี่ยมันไม่สามารถใช้ลวดเบอร์ใหญ่ได้เพราะว่าลายเดิมมันเนี่ยที่ติดอยู่ที่แพจอเนี่ยมันค่อนข้างเล็กฉะนั้นต้องใช้ลวดที่ขนาดใกล้เคียงกับของเดิมมันมากที่สุดนะครับโอเคพอเชื่อมลวดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะจัดตำแหน่งของลวดนิดนึงก่อนที่เราจะลงน้ำยานะครับเคลือบไว้ มันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปนะครับแนบไว้ให้ดูว่าการเชื่อมเนี่ยลักษณะตัวบายพาสนะครับมันเป็นยังไงอันนี้ถ่ายให้ดูตำแหน่งเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราจะยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวเรา test ก่อนว่าจุดที่เราซ่อมแซมแล้วเราก็บายพาสจอไปนะครับจอมันกลับมาทำงานหรือยังนะครับถ้าทำงานสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาเคลือบน้ำยาปิดตำแหน่งตรงนี้นะครับจุดที่เราเชื่อมจุดที่เราซ่อมแซมไปแล้วก็แปะสกอตเทปนะครับป้องกันการช็อตไปให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะประกอบ test เฉยๆนะครับว่าตำแหน่งที่เราซ่อมแซมลายวงจรแล้วก็บายพาสจอไปเนี่ยตัวจอเนี่ยใช้งานได้หรือเปล่านะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้หน้าจอติดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับรอมันติดเข้าหน้าหลักปกติก่อนว่ามันทำงานสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็หน้าจอนะครับกดได้แต่พอดีลูกค้าไม่ได้เขียนรหัสมาให้นะครับผมก็เลยเข้าไป test ไม่ได้แต่ถ้าเข้าหน้านี้ได้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะครับภาพมาครบสัมผัสได้ทุกจุดนะครับไม่ได้ขึ้นจอเขียวอย่างที่ต้นคลิปนะครับที่มันแบบเขียวทั้งจอโดยที่แบบไม่เห็นภาพเลยนะครับอันนี้เห็นภาพปกตินะครับโอเคเท่ากับว่าจุดที่เราซ่อมแซมแล้วเราบายพาสตัวจอเนี่ยจอลูกค้านะครับกลับมาใช้งานได้อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับเพราะว่าเสียค่าซ่อมแค่หลักพันนะครับดีกว่าไปเปลี่ยนหน้าจอใหม่หลักหมื่นนะครับมาทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเคลือบน้ำยานะครับกันช็อตซ่อมที่แพจอนะครับเก็บรายละเอียดต่างๆแล้วก็ประกอบเครื่องนะครับส่งกลับให้ลูกค้าจริงๆงานบายพาสจอนะครับบอกเลยว่าไม่ได้ยากไม่เถียงครับใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะครับต่อลวดแค่เส้นเดียวแต่ว่ามันไม่ใช่ต่อแล้วผ่านนะลายวงจรที่เกี่ยวข้องเนี่ยจุดตำแหน่งที่ใช้บายพาสเนี่ยแต่ลายวงจรเนี่ยมันมีอยู่หลายจุดนะครับบางคนไปซ่อมไปต่อมั่วนะครับลูกค้าบอกว่าลองต่อเองได้ไหมถ้ามีเครื่องมือพร้อมนะครับเครื่องมือพร้อมมีกล้องมีหัวแรงที่มันเป็นงานเฉพาะสำหรับมือถือก็ทดลองได้ครับแต่ว่าถ้าต่อผิดหรือขูดนะครับอันนี้ขนาดงานที่ส่งมาเนี่ยคือเป็นลักษณะของคนที่เป็นร้านด้วยซ้ำนะครับยังมีปัญหาแบบนี้มานะครับฉะนั้นมันก็มีถามว่าง่ายไหมก็ไม่ได้ตอบว่ามันไม่ได้ยากนะครับก็ง่ายแหละแต่ว่ามันต้องมีประสบการณ์นะครับคนที่มีประสบการณ์ก็จะมองว่ามันง่ายแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีเครื่องมือไม่มีประสบการณ์ไม่รู้ตำแหน่งจริงๆไม่รู้วิธีวัดมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับโอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันไหนที่เขาจัดการเสียหายมาเราไม่พูดถึงดีกว่าเราก็เก็บเฉพาะงานของเราไปนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะลงน้ำยานะครับน้ำยานะครับเคลือบตัวลายวงจรนะครับที่เราเชื่อมแล้วก็ที่เราซ่อมแซมไป โอเคพอลงน้ำยาเสร็จนะครับเราก็จะใช้ไฟ UV นะครับ ส่องไปที่น้ำยาเพราะว่าน้ำยาเนี่ยมันจะทำปฏิกิริยากับแสง UV นะครับมันจะแข็งตัวหลังจากโดนแสง UV นะครับ แต่อันนี้ผมจะส่องไฟนานนิดนึงนะครับเพราะว่าอยากให้มันแข็งแบบแข็งมากๆครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยส่องประมาณสัก10วินะครับน้ำยาตัวนี้มันก็แข็งตัวแล้วนะครับโอเคตอนนี้เราก็เคลือบน้ำยานะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแนบให้ดูอีกทีนะครับว่าการเคลือบน้ำยาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นรูปนะครับของการเคลือบน้ำยานะครับทีนี้นะครับพอเคลือบน้ำยานะครับยังไม่จบนะครับเราจะทำให้มันแบบสมบูรณ์แล้วก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวแผ่นสกอตเทปสีดำตัวนี้นะครับแปะป้องกันนะครับตัวแพรไว้นะครับตรงตำแหน่งแพรนะครับเดี๋ยวเราจะต้องมีการตกแต่งมันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ออกแบบมาตรงรุ่นนะเพราะว่าจริงๆบางที่เขาอาจจะไม่แปะแต่ผมจะแปะนะครับเพราะว่าอยากให้มันค่อนข้างเรียบร้อยมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับแล้วก็ป้องกันตัวแพรนะครับไม่ให้มันขยับเขยื้อนด้วยหลังจากซ่อมแซมนะครับตัวแพรแล้วก็เคลือบน้ำยาแปะสกอตเทปสีดำนะครับตัวป้องกันนะครับสายแพรหลุดหรือว่าชำรุดเนี่ยเสริมไปอีกชั้นหนึ่งเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมแนบรูปให้ดูเลยนะครับโอเคนะครับหลังจากเคลือบน้ำยาเสร็จนะครับลงสกอตเทปป้องกันนะครับตัวสายแพรหลุดเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะทดสอบอีกหนึ่งครั้งนะครับเพราะบางทีเผื่อสายแพรเนี่ย เผื่อลายวงจรที่เราเชื่อมนะครับมันอาจจะเกิดการชำรุดเสียหายตอนที่เราลงน้ำยาหรือว่าแปะตัวสกอตเทปนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเช็ดทำความสะอาดภายในให้ลูกค้านิดนึงโอเคหน้าจอติดครับผมเดี๋ยวเราก็จะไขซิงค์นะครับคือตัวนี้ผมจะไม่ได้เปลี่ยนซีลกาวขอบจอให้ลูกค้านะครับเพราะว่าซีลกาวเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ครบเพราะว่ากาวตั้งแต่ของตัว iPhone 12 12 Pro นะครับขึ้นมาเนี่ยกาวเดิมเขาเนี่ยจะหนากว่ากาวตลาดที่มีข้างนอกนะครับถ้ามันไม่ได้แบบหลุดเสียหายเนี่ยใช้ของเดิมนะครับประกบไปนะครับรีดดีๆแน่นกว่ากาวใหม่เพราะว่ากาวเดิมมันเนี่ยมันจะเป็นลักษณะฟองน้ำบางๆนะครับแปะไว้แล้วมันจะแบบยืดหยุ่นได้นิดนึงแต่ว่ากาวใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบกาวสองหน้ากาวสองหน้าแบบแบนเลยครับเคย test แล้วมันของเก่าจะดีกว่านะครับตัวนี้ก็เลยไม่ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับซึ่งเรามีนะแต่ถ้าเกิดว่าเคยโดนแกะมาแบบยับยุยี่หรือว่าหลุดลุ่ยมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้เลยครับแต่ว่าเครื่องลูกค้าตัวนี้นะครับเท่าที่เช็คเบื้องต้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนครับอันนี้ผมอธิบายไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวเผื่อลูกค้าเห็นนะครับจะบอกว่าอ้าวทำไมเครื่องนี้ไม่เปลี่ยนซีลกาวขอบจอนะครับซึ่งเราไม่ได้ลืมนะตัวนี้ผม test แล้วจริงๆถ้ากาวเดิมนะครับยังอยู่สมบูรณ์กาวเดิมแน่นกว่าเพราะว่ามันเป็นลักษณะฟองน้ำที่มันสามารถยืดหยุ่นได้แต่พอเป็นกาวใหม่กาวตามท้องตลาดที่เขาติดกันเนี่ยมันจะบางแบบบางเฉียบเลยครับติดเหมือนไม่ติดอันนี้จะช่วยซับน้ำได้ดีกว่า โอเคนะครับ เราก็ตัวน็อตที่ตูดนะครับ เรียบร้อยครับ 13 Pro Max นะครับที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับอาการจอขาวจอเขียวจอส้มอะไรก็แล้วแต่นะครับผ่านการซ่อมมาแล้วตามในคลิปนะครับมีการขูดลายวงจรจนชั้น layer เนี่ยทะลุไปลายวงจรขาดเราก็ทำการซ่อมแซมกลับมาแล้วก็ทำการจัดการหาตัวลายวงจรที่มีปัญหาแล้วก็บายพาสกลับเข้าไปนะครับสรุปว่าตัวนี้นะครับตัวเครื่องลูกค้านะครับตัวจอลูกค้ากลับมาใช้งานได้ตามปกติได้จอแท้อันเดิมกลับไปใช้งานประหยัดกว่าเปลี่ยนจอใหม่เป็นหมื่นแน่นอนครับเคสนี้การันตีนะครับโอเคงั้นผมก็ต้องขอจบคลิปนะครับ 13 Pro Max อาการ งานแก้นะครับจากที่อื่นก็คือจอขาวจอเขียวที่ผ่านการซ่อมมาแล้วใช้งานไม่ได้ส่งมาให้เราทำก็เสร็จตามในคลิปเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการส่งเครื่องมาซ่อมกับทางร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่อมบอร์ดเปลี่ยนแบตเปลี่ยนจอนะครับซ่อมทุกกรณีสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับใต้ลิงก์ด้านล่างเลยไม่ว่าจะเป็นลิงก์ Facebook ลิงก์ LINE หรือโทรตรงเข้ามาที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับโอเคเครื่องผมก็ต้องขอจบคลิปนะครับการซ่อมนะครับ 13 Pro Max อาการจอขาวจอเขียวไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ